FUT คืออะไร สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินขอแนะนำการปลูกผมด้วยเทคนิค FUT ปลูกผม FUT Follicular Unit Transplantation ถ้าเป้าหมายของคุณคือผลลัพธ์ที่ดีที่สุด FUT คือคำตอบ FUT ให้อะไรกับคุณกราฟผมสมบูรณ์อัตราการขึ้นดีกว่า FUE ด้านหลังผมไม่บางลงด้วยเทคนิคพิเศษทำให้แผลเนียนพร้อมเส้นผมแซมตามแนวแผลยากต่อการหาแนวแผลหลังครึ่งปี ผมด้านหลังสามารถปิดแนวแผลได้ทันทีหลังทำเสร็จหากผมยาวกว่า สามถึงสี่ เซนการปลูกผมด้วย FUT ที่ Ultima Hair Center จะใช้เวลาในการนำผมด้านหลังออกมาสั้นกว่า FUE อัตราการขึ้นของการกราฟ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ FUT เหมาะสำหรับการปลูกผมที่ต้องการปริมาณกราฟทั้งน้อยและมาก เช่น สามพัน ถึง สี่พัน กราฟ โดยที่ด้านหลังไม่บางลง พร้อมด้วยการจัดแผลด้วยเทคนิคพิเศษ ทำให้ยากต่อการหาแนวแผลหลัง หก เดือนสนใจปลูกผมถาวรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Ultima Hair Center หมอหมิง ดูข้อมูลที่เว็บไซต์ Ultima Hair Center โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง หก สี่ ห้า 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 หรือแอดไลน์ แอท Ultima มีแอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ